สวัสดีค่ะ ครัวอ๋อยเองค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาอ๋อยลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงของทุกวันเราจะได้มาเจอกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กส้มกันนะคะ ไข่ที่เราจะใช้วันนี้เราจะใช้ทั้งหมดสามฟองนะคะ ก็จะแยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ
ก่อนอื่นอ๋อยก็จะตีไข่แดงให้มันแตกตัวก่อนนะคะ ตามด้วยน้ำมันและน้ำส้มอย่างละ สามสิบ ซีซีนะคะ
เกลือค่ะเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา
ขั้นตอนนี้คุณผู้ชมต้องตีแรงนิดนึงนะคะ เพื่อให้ไข่แดงเนี่ยผสมกับน้ำมันน่ะจนเป็นเนื้อเดียวกันน่ะให้มากที่สุด
เสร็จแล้วอาจจะใส่ผิวส้มลงไปนะคะ ผิวส้มอาจใช้ทั้งหมดหนึ่งผลนะคะ ตามด้วยนมนะคะ หนึ่งร้อยซีซี จากนั้นก็จะเป็นแป้งเค้กนะคะ เก้าสิบ กรัมค่ะ ร่อนนะคะ เสร็จจากตรงนี้เราจะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำเมอแรงกันค่ะ เมอแรงก็จะเป็นไข่ขาวที่เราแยกทิ้งไว้เมื่อกี้แล้วนะคะ สามฟองค่ะ ใส่น้ำมะนาวลงไปนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลที่ใช้วันนี้เราจะใช้ทั้งหมด เจ็ดสิบ กรัมนะคะ แบ่งใส่เป็นสามครั้งนะคะ ให้ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ อ่อนถึงปานกลางค่ะ ก่อนที่เราจะผสมเมอแรงกับตัวของเค้กนะคะ คุณผู้ชมไปเปิดเตาอบไว้ก่อนรอเลยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ตะล่อมเลยค่ะ โอ้ยตอนนี้หอมกลิ่นส้มมากเลยค่ะคุณผู้ชม เสร็จที่นี่เราจะเทของเหลวลงไปเลยนะคะในเมอแรง ผสมเข้ากันแล้วเดี๋ยวจะเทลงพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์เอ่อใช้ขนาดแปดนิ้วค่ะ
เกลี่ยตรงหน้าเค้กให้เรียบนะคะ เดี๋ยวออยจะนำเข้าอบเลยนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส เวลา สามสิบห้า นาทีค่ะ ผ่านไป สามสิบห้า นาทีเค้กอ๋อยก็สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ รอจนเย็นแล้วค่อยเอาออกจากพิมพ์ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เค้กอ๋อยเย็นแล้วนะคะ ยุ่นๆเลยตอนนี้ มาค่ะ เรามาผ่าดูข้างในกันนะคะ
เนื้อนุ่มๆเลยค่ะ
หอมกลิ่นส้มมากเลยค่ะ แล้วก็นุ่มมาก อร่อยมากค่ะ
ชอบสูตรอาหารที่อ๋อยทำก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยค่ะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ